เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ อดีตผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย แกนนำคนเสื้อแดง เปิดเผยทาง Facebook นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ถึงการพบปะนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์ หรือแอมมี่ เดอะบอททอมบู และนายอานนท์นำพาทนายความด้านสิทธิมนุษยชน ที่จะเข้ารับฟังคำพิพากษาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน และคาดว่าจะได้รับโทษกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำนายณัฐวุฒิระบุว่าน้องรักสองคนอานนท์กับแอมมี่แวะมาเยี่ยมใต้หลายวันก่อน ผมติดธุระอยู่ข้างนอกไม่ได้เจอกัน ทั้งคู่เข้าคุกครั้งแรกเมื่อปี หกสาม ผมไปนอนรออยู่ก่อนแล้วเลยได้เจอกัน แอมมี่หวั่นไหวอยู่บ้าง แต่ไม่นานก็ตั้งหลักได้ ส่วนอานนท์เต็มไปด้วยคำถาม และมีความกวนตีนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ผมว่าในนี้ถ้ามีเบียร์ขายก็ดีนะพี่ ผมนึกๆดูแล้วมีพี่อยู่ในคุกนี่ก็ดีเหมือนกัน พวกเราเข้ามาจะได้มีคนดูแล ดูมันคิดเข้า เมื่อคืนอานนท์จัดงานเลี้ยงส่งเข้าคุกใช่ครับ เลี้ยงส่งเข้าคุก ส่งข้อความมาชวนล่วงหน้าให้ไปดื่มด่ำร่ำสุรากัน บังเอิญคืนก่อนลงไปงานพักพวกที่นครตั้งวงยันค่อนแจ้ง ปะทะแดกหั่นสะบั้นสะบอม กลับถึงกรุงเทพตอนเย็นมีธุระต่อสุดท้ายพ่ายสังขารไม่ได้ไปร่วมงาน ส่งกำลังใจให้น้องจากตรงนี้ขอให้ปลอดภัยรักษาอิสรภาพไว้ได้ทุกประการ ผมเชื่อว่าการจำขังคนเห็นต่างไม่ใช่คำตอบ เมตตาและหลักนิติธรรมต่างหากคือทางออก ขณะที่นายอานนท์เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอบคุณครับพี่ ถ้าได้ประกันจะไปถล่มที่ร้านครับ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน มีการจัดงานดื่มส่งอานนท์เข้าเรือนจำพร้อมกิจกรรมฉลองและให้กำลังใจนายอานนท์ที่ร้าน Hoff and Hoff Craft Bar เขตลาดพร้าวกรุงเทพ โดยมีเพื่อนพ้องนักกิจกรรมรวมทั้งนักการเมืองร่วมดื่มส่งจำนวนมาก อาทิ นายภานุพงษ์จาดนอกหรือไม้ นางสาวณัฐธิดามีวังปลาหรือแหวนพยาบาลอาสา นายมงคลธิระโคตรหรือบัสบาส นางวรวรรณแซ่อั้งหรือป้าเป้า นายชัยธวัฒน์ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกล นางสาวศศินันท์ธรรมนิธินันท์สสกรุงเทพมหานครเขตสายไหมพรรคก้าวไกล นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล นายเชตวันเตือประโคน สสปทุมธานีพรรคก้าวไกล นายธนาพลอิ๋วสกุล บก.สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ